อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเช็คสภาพหมูนะ พอดีได้รับแจ้งว่าหมูไอเยอะ ก็เลยเข้ามาตรวจดู ก็ เขาว่ามันไอ ผมก็เข้ามาดูไล่หาสาเหตุว่า ไอเพราะอะไร แต่มันไอเยอะจริงนะ เนี่ยไอแบบเนี้ย เนี่ย คือถ้าไอแบบนี้ โดยปกติ มันจะเป็น ลมโกกนะครับ ลมมันโกก ก็จะทำให้หมูมันไอป่วย ก็ดูอัดดูเนี่ย ดูหายใจ หายใจแบบเนี้ย อ่ะ นี่คือหนาว ก็เนี่ย อาการนี้คือ หนาว ขนาดจะขายอยู่แล้วนะ จะขายแล้วยังป่วยท้ายอีกนะ ช้ำใจเลย ก็ เอายาเข้ามาเสริมให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผม เดินดูสภาพโดยรวมว่า ปรับตรงไหนได้ไหม แต่ว่า พัดลมก็ พัดลมก็ไม่ได้เยอะ ความเร็วลมก็ไม่ได้เยอะ เหมาะสมแล้วล่ะ อืม ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ รอบนี้ เดี๋ยวขอ ไล่เช็คสภาพโดยรวมนี่ ได้ยินนะเสียงไอ ไอแบบนี้คืออาการเดียวเลยคือหมูหนาว ตอนกลางคืนน่าจะหนาว แต่ก็เบาพัดลมลงมาแล้วนะครับ กลางคืนก็เบาพัดลมมาแล้ว ตอนนี้ทำได้ก็ประคองอาการไปแล้ว กำหนดขายก็ใกล้เข้ามาทุกทีอะ ไม่เกินสองอาทิตย์ก็จะขายแล้วครับ อยู่กันแน่นเต็มคอกไปหมดแล้ว เยอะกว่า นี่คือแบบเยอะใส่เยอะเกินไปนะเนี่ย แต่ว่ามันไม่มี มัน มันใส่น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว จะไม่คุ้มทุนครับ ก็ยังพอมีพื้นที่แห้งว่างให้นอนเล่นอยู่ ตามใส โตไม่ป่วยก็ไม่ป่วย นี่ผมต้องใส่ โอ้โห ไอ โอ้โห ผม โอ้โห ไอตัวโยกเลย ที่ผมใส่ตัวช่วยดับกลิ่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันกินเยอะ กินเยอะ ขี้เยอะ เหม็น ก็ต้องใส่จุลินทรีย์ช่วยเรื่อง เรื่องกลิ่นจากขี้ อ่า สภาพอย่างเงี้ย สวย ถือว่าสุขภาพดี ก็ แต่บางตัวก็เล็ก บางตัวก็ใหญ่ เวลาขายช่วงแรกก็คือเอาใหญ่ก่อออกก่อน นี่ตัวนี้ใหญ่เนี่ยกลมเลย ไม่มีกล้ามแล้วกลมแล้ว ตัวนั้นตัวนั้นมีกล้ามตัวนั้นมีกล้าม เนี่ยแล้วเดินเดินกกเก๊กกกเก๊กมีกล้ามกล้ามเยอะ แต่ตัวเมียนี่ตัวเมีย ตัวเมียยังดูเล็กตัวผู้ดูใหญ่แล้ว จริงๆ จริงๆถ้าตอนนี้ก็ขายได้เลยนะ แต่ว่ากำหนดขายเขา น่าจะวางคิวขายไปแล้วครับ ไม่รู้ ก็ ต้องเข้ามาเช็คผมว่าต้องเช็คสักสองสามวันแต่ว่าถ้าโดย ดูด้วยตาก็ สรุปได้เบื้องต้นก็คือหนาวอากาศหนาว หรือว่าช่วงนี้อากาศมันก็ปรับตัวลงมาปรับให้มันกลางคืนมันอุ่นขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันก็จะเย็นอีกรอบนึงแล้วนะ แล้วก็เอายามาใส่ไปแล้ว นอนเต็มน้ำแล้ว อุณหภูมิในในเล้ายี่สิบเก้าองศา แต่กลางคืนนี่ผมว่า ต้องมียี่สิบสามอ่ะ มันน่าจะหนาวกลางคืนแต่กลางคืนเราเบาพัดลมลง ตัวนี้ผอมเลยเนี่ย จ่อยเลยตัวนี้ โอ้โหเดินมาหาตัวสุขภาพดีเดินมาสงสัยใครมา คนแปลกหน้าเข้าเล้า โอ้โหวันนี้ ตัวเล็กเลย บางกว่าเขา นี่ก็ตัวเล็กเนี่ย โอ้โหเนี่ยขายไม่ได้แล้วเนี่ยเลี้ยงไปก่อน โอเคครับก็คลิปนี้ห้านาทีแล้ว อืมสวยสวยแต่ว่า บางตัวนะบางตัวสวยบางตัวป่วย ก็ ก็แก้ไขโดยรวมไปครับ โอเคก็ถ้ายังไงก็เข้ามามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ้านไร่สุรดาฟาร์มครับสวัสดีครับ